สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยนะคะ พอดแคสต์ที่จะพาไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่ง ลึกลับจากหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เกี่ยวกับอารยธรรมมายา แต่จะมองผ่านเลนส์ใหม่เลย คือการใช้เทคโนโลยี DNA โบราณ
ครับ เป็นเรื่องที่กำลังมาแรงในวงการโบราณคดีเลยครับ การใช้ DNA เนี่ย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า DNA ช่วยไขปริศนาเรื่องการบูชายัญที่เอ่อชิเชนอิซาได้ยังไงบ้าง แล้วก็ไปดูเรื่องราวที่โคปันด้วยเกี่ยวกับการล่มสลายความต่อเนื่องของผู้คนอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม พร้อมเจาะลึกกันเลยครับ
เริ่มกันที่ชิเชนอิตซาก่อนเลยนะคะ เมืองมายาที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ในเม็กซิโก ทุกคนน่าจะนึกภาพออกพีระมิดเอลกัสติโย แล้วก็เซโนเต้ศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำใหญ่นั่นนะคะ
ครับ เมืองนี้รุ่งเรืองมากช่วงคศ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน เลยทีเดียว
แล้วเซโนเต้นี่ก็เชื่อมโยงกับพิธีกรรมบูชายัญมาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งเซโนเต้แล้วก็ชูตุน ซึ่งเป็นเหมือนถ้ำเก็บน้ำใต้ดิน คือชาวมายามองว่าเป็นประตูสู่นรกภูมิ หรือชิบาลบา แล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ไปเจอโครงกระดูกเด็กเป็นร้อยเลยนะครับ ในชูตุนใกล้ๆเซโนเต้นี่แหละ
โห เป็นร้อยเลยเหรอคะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ภาพจำคือเขาบูชายัญหญิงสาวบริสุทธิ์กันใช่ไหมคะ ตามบันทึกเก่า
นั่นคือความเชื่อเดิมครับ ส่วนใหญ่มาจากบันทึกของสเปนยุคล่าอาณานิคม หรือการตีความช่วงแรก ๆ แต่พอเอา ดี เอ็น เอ โบราณมาตรวจเท่านั้นแหละครับ เรื่องมันพลิกเลย
ๆ พลิกยังไงคะ
คือเขาวิเคราะห์โครงกระดูก หกสิบสี่ ร่างจากชุลตุนนะครับ อายุประมาณคศ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย โดยเฉพาะช่วงที่เมืองรุ่งเรืองสุดๆ คือ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ผลออกมาเนี่ยอย่างแรกเลยนะ ทั้ง หกสิบสี่ ร่างเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดครับ
หา เด็กผู้ชายหมดเลยเหรอคะ ไม่ใช่หญิงสาวหรือปนปนๆกัน
ชายล้วนเลยครับ ไม่มีผู้หญิงเลยแม้แต่คนเดียว เรื่องหญิงสาวบริสุทธิ์ในบริบทของชุลตุนนี่ เอ่อ ก็คงต้องปัดตกไปก่อน
โอ้โห นี่ก็แปลกใจมากแล้วค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
มีครับข้อ สอง คือ หลายคนในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นญาติกันครับ มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดใกล้ชิดกันเลย
เป็นญาติกัน
ครับ อาจจะบ่งชี้ว่าไม่ได้สุ่มเลือกมาจากไหนก็ได้ แต่เลือกจากบางครอบครัวหรือบางกลุ่มโดยเฉพาะ
อืม
และที่พีคที่สุดนะครับ ข้อ สาม ใน หกสิบสี่ ร่างเนี่ย เจอฝาแฝดเหมือนสองคู่ครับ
ฝาแฝดเหมือนสองคู่ ใน หกสิบ กว่าร่างเนี่ยนะคะ โอกาสมันน้อยมากๆเลยใช่ใช่ไม่ใช่เหรอคะ ตามธรรมชาติ
น้อยมากครับ ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น การเจอถึง สอง คู่แบบนี้มันเอ่อ มันบอกชัดเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ อาจจะมีการคัดเลือกฝาแฝดมาโดยเฉพาะเพื่อพิธีนี้เลย
ขนลุกเลยค่ะ เพราะฝาแฝดนี่มีความหมายพิเศษในตำนานมายาอยู่แล้วนี่คะ เรื่องวีรบุรุษฝาแฝดอะไรแบบนั้น
ถูกต้องเลยครับ เชื่อมโยงเป๊ะเลย ในคัมภีร์ PopolVuh ตำนานสร้างโลกของชาวมายากีเชเนี่ย มีเรื่องเด่นเลยคือวีรบุรุษฝาแฝดฮานูนาปูกับชัปปะลังเก สองคนนี้เขาลงไปยมโลก ชื่อบลบา ไปแก้แค้นให้พ่อกับอาซึ่งก็เป็นฝาแฝดเหมือนกัน ที่โดนเทพเจ้าแห่งความตายฆ่าไป เรื่องราวเขามีทั้งการบูชายัญตัวเองแล้วฟื้นคืนชีพซ้ำๆเพื่อหลอกล่อศัตรู
อ๋อ
ดังนั้นการเจอฝาแฝดจริง ๆ ในแหล่งบูชายัญเนี่ย มันเหมือนหลักฐานชิ้นแรกเลยครับ ที่เชื่อมโยงตำนานความเชื่อ เข้ากับพิธีกรรมที่เกิดขึ้นจริงแบบเป็นรูปธรรมมาก
แปลว่าพิธีกรรมนี้อาจจะมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การฆ่า แต่เกี่ยวกับการเกิดใหม่ การเอาชนะความตาย โดยใช้ฝาแฝดเป็นสัญลักษณ์ตามตำนาน
ๆ มีความเป็นไปได้สูงมากครับทำให้เราต้องมองพิธีกรรมนี้ในมุมใหม่เลยทีเดียว
แล้วเด็กๆเหล่านี้เขาเป็นใครมาจากไหนคะพอจะรู้ไหมคะ
รู้ครับ มีการวิเคราะห์ไอโซโทปจากคอลลาเจนในกระดูก เหมือนดูว่าเขากินอะไรเป็นหลักนะครับ ผลคือเด็กกลุ่มในชูตุนเนี่ย กินอาหารท้องถิ่นเลยครับ รอบๆชิเชนอิตซานั่นแหละ
อ้าว แสดงว่าเป็นเด็กแถวนั้นไม่ได้มาจากที่ไกล
ใช่ครับ น่าจะเป็นคนในชุมชนรอบๆนั้น ซึ่งก็ต่างจากผลการศึกษาไอโซโทปก่อนหน้านี้ของเหยื่อบางส่วนในเซโนเตะศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนั้นเหมือนจะมีคนที่มาจากต่างถิ่นปนอยู่บ้าง แต่กลุ่มในชูลตุนนี้ดูจะเฉพาะเจาะจงกว่า เป็นเด็กชายท้องถิ่น เป็นญาติกัน และมีฝาแฝด
โห ชัดเจนเลยค่ะ สรุปคือ DNA พลิกความเข้าใจเรื่องบูชายัญที่ชิเชนอิตซาไปเลย จากหญิงสาวเป็นเด็กชายท้องถิ่นที่เป็นญาติแถมมีฝาแฝดเชื่อมโยงกับตำนานเป๊ะๆสุดยอดเลยค่ะ ทีนี้เราลองย้ายไปดูข้อมูลจากอีกที่หนึ่งในเอกสารชุดนี้บ้างนะคะ คือที่โคพาน เมืองสำคัญอีกแห่งของมายายุคคลาสสิกที่อยู่ในฮอนดูรัสค่ะ
ครับ โคปานี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน รุ่งเรืองช่วง คศ สองร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ มีกษัตริย์ปกครองยาวนาน เริ่มโดยคินิชยัชคุกโม ปีคศ สี่ร้อยยี่สิบหก ซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะมาจากต่างถิ่นด้วยซ้ำ
แต่สุดท้ายเมืองนี้ก็ล่มสลายไปเหมือนกัน ประมาณปีคศ แปดร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การก่อสร้างหยุดประชากรลดลงฮวบ เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์การล่มสลายของมายาคลาสสิกที่เราเห็นในหลาย ๆ เมือง
แล้ว DNA จากโคปันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะ เห็นว่าวิเคราะห์จาก เจ็ด คน
ข้อมูลจากโคปานให้ภาพที่กว้างขึ้นครับ อย่างแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องความต่อเนื่องทางพันธุกรรม
ความต่อเนื่อง หมายถึงยังไงคะ
หมายถึง ดี เอ็น เอ ของชาวโคปันยุคคลาสสิกเนี่ย มันเชื่อมโยงกับคนพื้นเมืองในแถบนั้น ย้อนไปได้ไกลมากๆ ถึงยุคหินเก่าตอนปลายเลย ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้หายไปหลังเมืองล่มนะครับ มันยังเชื่อมต่อไปถึงชาวมายายุคหลังๆ อย่างที่ชิเชนอิตซา แล้วก็เอ่อเชื่อมมาถึงลูกหลานชาวมายา เจ็ด ล้านกว่าคนที่อยู่ในเม็กซิโกอเมริกากลางปัจจุบันนี้เลย
ว้าว แสดงว่าถึงเมืองจะร้าง การเมืองจะล่ม แต่คนมายาเขาไม่ได้หายไปไหนเลย สายเลือดยังอยู่มาถึงทุกวันนี้
ถูกต้องครับ นี่เป็นการยืนยันเลยว่าการล่มสลายมันคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สังคม แต่ไม่ใช่การสูญสิ้นเผ่าพันธุ์
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะจาก ดี เอ็น เอ โคปัน
มีทับเรื่องอิทธิพลจากที่สูงเม็กซิโก คือเขาเจอ ดี เอ็น เอ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ในชาวโคแปนยุคคลาสสิก ที่ดูเหมือนจะมาจากแถบที่สูงของเม็กซิโก อย่างโออาซากาที่เป็นถิ่นของชาวซาโพเทกนะครับ
อ๋อ มีการติดต่อกัน
ใช่ครับ น่าจะมีการติดต่อค้าขาย แต่งงานข้ามถิ่น หรืออาจจะชนชั้นสูงย้ายมา ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่า กษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์โคแปน อาจจะเป็นคนนอกที่มาจากทางนั้น
อืม เป็นการยืนยันความเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ด้วย ดี เอ็น เอ เลยนะคะ แล้วเรื่องจำนวนประชากรล่ะคะ พอจะบอกได้ไหมคะ
บอกได้คร่าวๆครับ เขาใช้วิธีวิเคราะห์แบบ ไอ บี ดี Identical by Descent ดูว่าคนในกลุ่มแชร์ ดี เอ็น เอ ส่วนเดียวกันมากน้อยแค่ไหน ผลคือประชากรโคแปนขยายตัวเยอะมากช่วงยุคคลาสสิก น่าจะพีคสุดๆ ตอนประมาณปีคศเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ อาจจะเพราะเกษตรข้าวโพดมันดีมากๆ
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นกราฟมันก็ดิ่งลงเลยครับ ตั้งแต่ราวๆปีคศเจ็ดร้อยห้าสิบ ความหลากหลายทางพันธุกรรมมันลดลงเร็วมาก ซึ่งมันก็ตรงกับช่วงที่เมืองเริ่มเสื่อมถอย เข้าสู่ภาวะล่มสลายนั่นแหละครับ
การลดลงของประชากรที่เห็นใน ดี เอ็น เอ นี่มันสอดคล้องกับสาเหตุการล่มสลายอื่น ๆ ที่นักโบราณคดีเคยว่าไว้ไหมคะ พวกภัยแล้งสงครามอะไรพวกนั้น
สอดคล้องกันเป๊ะเลยครับ ข้อมูล ดี เอ็น เอ มาช่วยยืนยันภาพรวมทั้งเรื่องเกษตรกรรมที่อาจจะตึงตัวไปใช้ที่ดินหนักไป พอเจอภัยแล้งหนักๆ หลายรอบช่วงศตวรรษที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เข้าไปอีก แล้วก็มีความไม่มั่นคงทางการเมือง สงครามระหว่างเมือง ความเหลื่อมล้ำทางสังคม คือปัจจัยมันเยอะมากครับ ดี เอ็น เอ มันโชว์ผลลัพธ์สุดท้ายในเชิงประชากรให้เห็น
แล้วที่โคปานนี่มีเรื่องบูชายัญที่น่าสนใจจาก ดี เอ็น เอ เหมือนที่ชิเชนอิตซาไหมคะ
มีเคสหนึ่งน่าสนใจครับ คือเจอโครงกระดูกผู้ชายสองร่างฝังใกล้กัน คนหนึ่ง ซี พี เอ็ม สิบสาม เนี่ยอยู่ในสุสานหรูเลย ของเยอะมาก น่าจะเป็นชนชั้นปกครอง อีกคน ซี พี เอ็ม สิบสอง สภาพคือถูกบูชายัญแน่นอน
แล้วยังไงต่อค่ะ
พอตรวจ Y โครโมโซม หรือสายพันธุกรรมฝ่ายพ่อเนี่ย พบว่าเป็นกลุ่ม คิว วัน บี เหมือนกัน ซึ่งก็เจอบ่อยในคนพื้นเมืองอเมริกัน แต่พอดูละเอียดละเอียดแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่ญาติสนิทกันเลยครับ
อ้าว ไม่ใช่ญาติกัน
ครับ อาจจะบอกได้ว่าบทบาทในสังคมอย่างการเป็นผู้ปกครองหรือการเป็นเหยื่อบูชายัญเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผูกกับสายเลือดโดยตรงเสมอไปในสังคมโคปัน มันมีความซับซ้อนกว่านั้น
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือสังคมมายามันซับซ้อนจริง ๆ ทั้งความเชื่อ พิธีกรรม อำนาจ สายเลือด แล้ว ดี เอ็น เอ ก็ค่อยๆ เผยรายละเอียดพวกนี้ออกมา แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมมาถึงปัจจุบันยังไงอีกบ้างคะ นอกจากเรื่องที่ว่าสายเลือดยังอยู่
มีอีกเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ คือการปรับตัวทางชีวภาพเลยนะ งานวิจัยที่ชิเชนอิตซาเขาไปดู ดี เอ็น เอ ลูกหลานชาวมายาปัจจุบัน พบว่ายีนตัวหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกัน ชื่อ เอช แอล เอ ดี โฟร์ เนี่ย มันมีความถี่สูงขึ้นเยอะเลย
เอช แอล เอ ดี โฟร์ มันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
มันเกี่ยวกับการต้านทานเชื้อแบคทีเรีย Salmonella enterica ครับ เชื้อที่เป็นสาเหตุของไข้รากสาดน้อย หรือไข้ไทฟอยด์
อ๋อ เชื้อเซลโมเนลลานี่เองที่เขาสงสัยว่าเป็นต้นเหตุการระบาดใหญ่โคโคลิสลีในเม็กซิโกยุคอาณานิคม ที่ทำให้คนพื้นเมืองเสียชีวิตเยอะมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะการระบาดปี หนึ่งห้าสี่ห้า นี้รุนแรงมาก การที่ยีน เอช แอล เอ ดี อาร์ โฟร์ มันพบบ่อยขึ้นในคนรุ่นหลังๆ เนี่ย มันแสดงถึงการคัดเลือกโดยธรรมชาติเลยแหละครับ คนที่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคใหม่ที่มากับชาวยุโรป ก็รอดชีวิต ส่งต่อยีนให้ลูกหลานได้มากกว่า
โห เป็นหลักฐานการปรับตัวเพื่ออยู่รอดในระดับยีนเลยนะคะ สุดยอดมาก
ครับ แล้วในเอกสารยังพูดถึงพวกบริการตรวจ ดี เอ็น เอ สมัยนี้ด้วยนะครับ อย่าง twenty-three and me อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาละเอียดขึ้น คนที่มีเชื้อสายจากเม็กซิโก อเมริกากลางตรวจแล้วอาจจะเจอเลยว่ามีสายสัมพันธ์ทางพันธุกรรมกับชาวมายาโบราณ หรือกลุ่มอื่นๆ อย่างซาโปเทก นาฮัว ได้โดยตรงเลย
ยิ่งตอกย้ำความเชื่อมโยงจากอดีตถึงปัจจุบันเข้าไปอีกนะคะ ฟังมาทั้งหมดนี่คือ ดี เอ็น เอ มันเปลี่ยนมุมมองเราต่อมายาไปเยอะจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องบูชายัญ การล่มสลาย ความอยู่รอด การปรับตัว จากข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะ มีประเด็นไหนที่เราน่าจะเอาไปคิดต่อยอดได้อีกบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรก เรื่องฝาแฝดกับตำนาน ถ้ามันเชื่อมกันจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะมีนัยยะหรือความเชื่อเชิงสัญลักษณ์อื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่านี้ ซ่อนอยู่ในพิธีกรรมอื่น ๆ ของมายาที่เรายังไม่เข้าใจหรือเปล่า อาจจะมีรหัสอะไรบางอย่างรอให้เราถอดอีก
อืม ก็น่าคิดนะคะ
อีกประเด็นคือเรื่องความทรหด การปรับตัวหรือ resilience เนี่ยครับ พอเราเห็นว่าชาวมายาเขาผ่านอะไรมาเยอะมาก ทั้งเมืองล่ม โรคระบาด การล่าอาณานิคม แต่สายเลือด วัฒนธรรมบางส่วนมันยังอยู่ มีการปรับตัวทางชีวภาพด้วย มันสอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความยืดหยุ่นของมนุษย์ ของวัฒนธรรม เวลาเจอกับแรงกดดันหนักๆ คือเรื่องราวจาก ดี เอ็น เอ มายาเนี่ย มันไม่ใช่แค่อดีตนะครับ มันสะท้อนถึงพลังการปรับตัว การดำรงอยู่ของมนุษย์ได้น่าทึ่งจริง ๆ
ค่ะ เป็นการสำรวจที่เปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับมายามาก ๆ เลย ตั้งแต่หลุมบูชายัญ ไปจนถึงยีนที่ช่วยให้อยู่รอดในปัจจุบัน สำหรับวันนี้ เวลาของ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ